500 ดาว
ไปเล่นกับพ่อมึงไป
กดเลยกดเลยกดเลย
แบบเริ่มเกมมาไอ้นั่นเต็ม map ไปสีแดงเต็ม map
กดเลย
เออ
เยี่ยมงโดนลมไงวะ
แดงก็เหี้ยแล้วจริง
ไอ้เหี้ย
เกมไม่ใช่เหมือนกัน
ไอ้เด็กเหี้ย
มึงก็เล่นกันดีๆดี
เล่นดีนะเล่นเทลฮะ
กูไม่เถียง เอากดกด
กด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 
กดดิ
กดดิกดเลย
นิด
กด
ไม่ไปต้มมาม่าไอ้เหี้ย
กดมึงก็กด
เกี่ยวอะไรฮิตมันไม่กด
ยินดีไปต้มมาม่า
ไปต้มมาม่าไอ้เหี้ย
เนวแลน
แลนหาอะไรลัดกูก็
เอาเหรอเอาเนวแลนอยู่นี่นี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยมาเต็มห้องเลยสัตว์
เอามากดกดกดบาสกดบาสกด
บาสไม่อยู่ไปต้มมาม่า
เอาไปต้มมาม่าเหรอ
คนนี้ต่อให้เลยเนี่ยนี่
ไอสัตว์ไหนบอกต้มมาม่า
ไปชักว่าวอยู่ไอ้เหี้ยแป๊บไอ้เหี้ย
มึงโกหกกูอีก
มันเงียบมันไม่ยอมพูดมันปิดเสียงไว้อะ
แปดแต่พลังแต่พลัง
เฮ้ยถ่ายกี่นาทีเนี่ยลืมดูเลยอ๋อ1 นาทีอยู่โอเคโอเค
ดิสิรัน
เฮ้ยด่านนี้มันอ๋อรู้เอ้ยเคยเห็นชามาเล่นอยู่เฮ้ยโดน
เกือบตาย
ไอสัตว์เกือบไปแล้วมั้งนะมึง
ไอ้เหี้ยแกเป็นแรง15วะ
เกือบอะไรเหี้ยเกือบอะไรเหี้ย
เกือบแล้ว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 เมื่อกี้เกือบแล้ว
ไอ้นี่กัดตาย
โอ้โห
เกือบอะไรเหี้ยเกือบเกมมาได้สัตว์เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย
โดยจ้ำ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เกต
โอ้โหโอ้โหดูมันชน
ไอ้เกตวะ
ไอสัตว์พ่อมเป็นฮักเหรอไอสัตว์ชนกูจังเลย
ก็เป็นก็กระด้า
ดูใส่ของ
เอ้า
ไอ้
ไอ้เหี้ยชนนี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮ้ย
โอ้โหแล้วดูมันชนกันดิ
ไอ้เหี้ยก้าวยังเก่งกว่าอะไรเลย
โอ้โหสัตว์กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูยอม
เอาเหี้ยตายเฉยเลย
เอาก้าวตายอีกเหลือในวันล้าน
เฮ้ย
ในวันแลน
เฮ้ยคุณเป็นหัวกิวคุณยอมได้ไงวะ
โอ้ยโอ้โหตาย โอ้โหนี่ก็ตายไอ้เหี้ยตายกันหมดเออไอ้เหี้ยเลิกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเท้าโบราณตอบ
แคป
เท้าโบราณตอบ
เวลาไวไป
ไม่ได้ไว้ไปส่งแบนส่งแบน
ส่งแบนส่งแบนส่งแบนแคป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 
ซ้าย
ไอ้จัน
MVP มองมุมซ้าย
พี่พ่อมึงดิ กูบอกให้มองไปข้างหน้า
ไปจะมาอะไรไป
ไปเผาไปไปไอ้เหี้ยไฟลุก
อ่ะกดแล้วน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 ะ
เออเออนั่นนั่นแหละ
โอ้
เห็นไหมกูชื่อ MVP
โอ้ยเหี้ยมึง
จะไปเกาหลีแต่สอบยังไม่ได้
สอบอะไรอ่ะยังไงอ่ะบอกหนูดิหนูว่าหนูสอบได้
ไม่รู้
ใช่ทำงานเกาหลีเหรอเจ๋งเลยอย่างเงี้ย เอาหนูไปสอบบ้างดิ
ก็ไปคุยกันเองเลยไม่รู้เหรอ
เอ้าแม่ต้องคุยให้หนูดิ
นี่หลัง
โอ้
หลังหน้ามึงอ่ะ
ทำงานเกาหลีได้เงินเดือนดีนะเว้ย
ไอ้จันมึงแต่งตัวยังไงของมึงเนี่ยมึงเล่นตัวเปล่าปะเนี่ย
บอกให้อย่ารีบกด
ไอ้สัตว์มึงพลาดละไอ้สัตว์
ของดิ
ไปเจอมีคนเกลียดแล้วเว้ย
ทำไมไปไวๆมึงนี่เอง
เงียบหนัก
ระดับนี้นี่
ห้องตาย
ยันอะไรเรียกพ่อจริง
ใจไหลครับใจไหลเลย
ใจพ่อใจไหล พอ
เดิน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 
นี่มัน
เฮ้ยสัตว์ชนหาพ่อมึงอะ
เดิน
ไอ้จันเหี้ย
เดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ชนอย่าชนอย่าชนอย่าอย่า
คุย
อย่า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 
ไอ้จูอันเจได้บาลีกันเลย
บ่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ถ้าใครเก็บ
เจ๋งอ่ะ
โอ้โหดูโอ้โหดูมันเปิดห้อง
นะโอ้
โอ้โหดูมันไปโอ้โห
ไม่โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่ลบกาวเนี่ย
ไอ้สัตว์กูดูดิไหนกูตายดิไหนกูดูดิ
เล่นเงียบๆไปถึงนี้
ไอ้ที่มันลบกาว
กูรู้ทิกเนี้ยกูรู้ทิกนี้
นี่มันเทพนี่หว่า เฮ้ยพ่อมึงไวเกิน
ลบกาว
มองมุมซ้ายทางซ้ายมาทางซ้าย
มึงตะโกนดังๆดิคนอื่นเขาไม่ได้ยิน
MVP
ชิบหาย
เฮ้ยในเวลาพ่อตาย
ไม่ได้ยิน เอาจะเอามึงทะลุได้ยังไง ไอ้จัน
ไม่รู้
มึงขี้โกงเอา
มึงลบ
เอา
โก
ไปตายแล้วไปแล้ว
อ๋อมันไปไงมันไปทางซ้าย
เหี้ยมันได้
เนี่ยไอ้เหี้ยไป
เอาแล้วมึงทะลุได้ยังไงเนี่ย
ไปทางซ้ายไม่ได้
โปโปโปนะ
อ๋อแอดมิน
มึงก็พุ่งไปข้างหน้าดิจัน
มึงกดแต้ง
อ๋อแอด
เออ มันเข้าเส้นแล้วไอ้ควาย
เหี้ยการใส่ของก็ได้
10 9 8 7
6 5 4 3 2 1 0โอ้โหไอ้เหี้ยมันเข้าพอดีเลย
ไอ้เหี้ยขนาดการแป้งใส่ของคนผิด
ไอ้เหี้ยโคตรจี้ไอ้สัส MVP หน้ามึงอ่ะ
ไปโอ้
มองมึงเป็นนักขาโรยตีไอ้สัตว์ มันไม่ได้มีความยุติธรรมตั้งแต่อาจารย์เข้ามาละ
ยี่เตี๋ยว
เนี่ยใส่แบบนี้
รีพอร์ต
โอ้โหดูแต่ละคนไอ้ชิบหาย
เป็นชาวแค่พวกกากกะโหลกไอ้เหี้ย
เออให้มันจริงไอ้สัตว์
มาเรามาดูเล่นในตำนาน
อันนี้พังแล้วก็อันนี้นอก
ดูกูใส่ดิเนี่ยใส่อะไรเนี่ยทั้งเกมเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
มันก็ไม่ใส่เหมือนกัน
ไม่ใส่กระเฮียแล้วเมื่อกี้ มากด
ที่เกียจตัวร้ายอยู่นึง
ไอ้เหี้ยคลิปยาวอยู่กูตบ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ใจเย็นนะพี่เกียจตัดคลิปว่ะ เอากดแล้วนะ
เดี๋ยวดูชุดด้วยดูชุดด้วยก่อนกดดูชุดด้วย
เอ้ยกดดิเนี่ยมันลัด
ดูชุดแต่ละคนด้วยจะทันกันกด
ไหน
โอ้โหมาเป็นบัคกะลินเลย
ตอนนี้โผล่ไปข้างหน้า
คนอะไรคนอะไรคน คุยกับใครเนี่ยเจมส์ทันคุยกับใคร
ไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวกิน
กูคุยกับคนในคลิปเนี่ย
ตกไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
นี่
กูว่าคลิปนี้ไม่ต้องตั้งคลิปเลยโอ้โหกูโดนชนอีกอะ มึงเล่นกันยังไงวะแรงมึงเยอะกว่ากูเนี่ยฮะ
เออเล่นอะไรกัน
เออเล่นยังไงวะ
กันวะ
มึงอะไรจัน
ไอ้จันตั้งตอนเริ่มเลยจ้ะ
ชนกูปิวเลย
ไอ้จันนั่นก็เกียร์แต่ตอนนั้น
ไอ้ชุลคีเล่นเหี้ยอะไร
ปึ๊บ เฮ้ย
กดมาแม่งชนเราเยอะ
เดี๋ยว ไอชิรุทีอาร์นี่ยังไงเนี่ย แต่งตัวอะไร
เต้นในตำนานเต้นในตำนาน
โอ้ย กูเจ็บคอแล้วเนี่ย ไอ้ตา
ทำไรทำไรมึงทำไรมึง
ไอ้จันจัดการดิ เร็วกูจะเกตแล้วเนี่ย
นี่โอ้ยเจอไฟฟ้าแดงมาอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่ได้หรอก เอ้า แล้วกูตายได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนควาย
ไม่เกลียดไม่ดูเลยเหี้ย
อะไรเจ๊
อ๋อมันมีไฟฟ้าแดงอ๋อลืม
ไม่ก็รู้ว่ามันผ่านแล้วก็เอ้ยเหี้ย
เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยเก็บเกตไฟฟ้าแดงเก็บเกตทีเดียวเกตเต็มเลยนะ
เก็บเกตเหี้ยแล้วกูทำโอเวอร์เมื่อกี้
อะไรเนี่ยอยู่ที่นั่งเล่นไพ่ปอกเด้งเฉยเลย
มันมี
เฮ้ยตาย โอ้ยไม่ตาย
อุ้ยโอ้ไม่แดกหรอก
จริงว่าเอาเหี้ยไม่แดกก็ไม่เฮ้ยไอ้เบเล่เอา
เย้
เฮ้ยเทียชนที่เทียวันนี้ไม่ชิป
ชนดิเทียเวอร์ชน
ไอ้เวอร์แชมป์เวอร์กด
เร็ว สายแทง
ไอ้สุชีเกตนี่
กูไม่มี ไอ้เหี้ย
โอ้
เกตเต็มแล้ว
นิวแลนด์มึงออก BKB ดิ
นี่ชนไอ้บาสชน
มึงออก BKB อ่ะ
เหี้ยเดี๋ยววันแลนด์
เออนั่นแหละไป เออนั่นแหละโอ้โหเยี่ยม
นี่ถึงไวไปปะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเกือบไป
อย่าเฮ้ยโดดดี
ไปเอ้า มึงไม่ดูทางเรา
ถ้าขับตมาทำไมนาย
เหี้ยอะไรมาแล้วก็เต้นอะไรเหี้ย
โอ้ ไฟฟ้ากูส้นตีนไอ้สัส
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยลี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 ด่าดิแม่งหนุกเกิน อีกตาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
ไอสัตว์ที่ถ่ายมา11จิกให้กู
ตาดิ
render คลิปเนี่ยนะ
เออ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 
เออ
เฮ้ยมันต้องทวนสมองกันหน่อยละ เอาอังกฤษดีกว่า
เออมา
มาทวนสมองอังกฤษกันดีกว่า
โอ้อังกฤษเหรอมาเหอะมาจัดให้
อังกฤษเอาเลย
ของเงินไหนสัตว์
มาเราจะมาติวอังกฤษกัน
ถึงว่าสิงหลาต้องมีคำนี้
มา พ่อมึงดิ
เราจะคิดว่าสิงอย่างเดียวเว้ย
เออแล้วก็ TOA
ได้
กดดิเฮ้ย
ต้องมี
รอแป๊บ
มันโอของไอ้เหี้ยดูก็รู้ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอะไรไม่ได้โม
ไอ้ตัวชี้เนี่ยมึงทำนานแล้วนะมึงโมนะ
นานจำนาน
สิงหลา
ว่า
พ่อมึงดิ
เต็มที่เต็มที่ครับบอกเต็มที่ไงแม่
เต็มที่คนละอย่างกันเอาคำแรกเอามึงจำไป
ลืมแล้วที่จะจำ
สิงหลา
กูจำตัว R มึงจำตัว S ไป
เอาแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยากจังวะเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยตอบตัวทีตัวที
ตัวอาตัวอา
ไม่แดกเลยควายเผือก
เอาเหี้ย
เอาเลย เอาโอเคไป
ตัวเอแล้วไอ้เหี้ยลงกันเต็มเลย
นี่พี่เกมไอ้สัตว์
อะไรเดี๋ยวเราไปนั่งลงเล่นปักเด้งกันข้างล่าง
เอ้ยเร่งเร่งเร่งเฮ้ยทำไมมันเร่งไวกว่ากูวะเนี่ยกูก็ตัวเปล่านะ
ก็ดูชุดมันดิ ก็ดูชุดมันดิก็ดูชุดมันดิ
ไอสัตว์อ้อยเฮ้ยแล้วตัวอะไรเนี่ยจำเอ้ยช่วยจำมาหน่อยช่วยจำมาหน่อย ตัว F เอ้ยพี่จำเดี๋ยวเดี๋ยวออกตัว
ลืมแล้ว
E ตัว E ตัว E เปล่าวะ E หรือ I E ป่ะ
ไอ้เหี้ย
E ป่ะเออถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาเหยียบไม่ติด
เฮ้ยตัวชี้เหยียบลูกเอ้ย
เหยียบเหยียบดิเออ ทำหน้าที่ได้ดีมากทำหน้าที่ได้ดีมาก
เยอะ
นี่แหละกดเนเวอร์แลนด์ลงไปเอ้ยเนเวอร์แลนด์นี่หว่าสัตว์
ไม่เล่นไพ่เหี้ย
เอ้ามึงชนกูได้ไงเนี่ย เฮ้ยจำดิจำดิ
เล็กแปด
ลืมละ
เอา
ไอ้เหี้ยจำ
ทางตัวเอ
ช่วยกันจำ
ตัวเอตัวเอ
TOA เฮียอะไร
เยอะ
เดียวตัวเอตัวเอพ่อมึงดิ
เอ้ยกดแดดไปเฮ้ยตัวดีตัวดีตัวดี
ตัวยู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 
ตัวดี ดี
ยู
นี่แหละ
ยูยูยู
ถึงล้านเนี่ย
กูต้องชนะไอสัตว์ เรียบร้อย
เหี้ยอะ
ไปกระปุกลี
TOA เลย
ไปเฮ้ยช่วยกันจำหน่อยสาระ
ได้ฮะ
เออโอ้โห professional นะ
สา
โอ้
โอ้ย
Professor
โปรเฟสชรวย
ทุยอ่านผิดไอสัตว์
Professor แลบ
จะอะไร
ชะแลมเอ้ยเอ้าล่วง
ควายแล้วเหี้ย
แป๊ะแป๊ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนี่มึงอย่าขวางกูดิ
เออ เอ้ย
ตัวอาตัวอาลูกอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ก้าวเอ้า
ตัวเอ
ก็หนูขายอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันออกไปทำไมวะ
โอ้ย
ยก
ตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่
เฮ้ยตัวไหนตัวไหนไอ้สัตว์มันก็ตัว
ตัวพี่
R แล้วถูกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวพี่
ดูรู้เหี้ย
ตัวพี่
ยาวดิ
เอามา
ถึงหลัง
ดู
เฮียเล่นกันแล้วเหรอผมไปตักน้ำมา
เอาเล่นกันจะจบอยู่แล้ว
อะไรนะแม่
น้ำพุ่ง
โอ้โหแล้วดู
ตัวเอง
จะผ่านไหมเนี่ยชาติเนี้ย เอาผ่านไหมเอาผ่านเฉยเอา
ตัวดี
เฮ้ยตอบตัวเอตัวเอนั่นแหละ
ตัวยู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 
ยูก็เฮียแล้ว
โอ้
พี่เจมส์อันนี้เล่นชุดอะไรกันเนี่ย
เอาโดด ฮะเล่นตัวเปล่าพวกแม่งไม่ตัวเปล่ากันเนี่ย
เหี้ยตัวเปล่าผมเนี่ย
ตัวฝ่าพ่อไป
ชุดโคตรเท่เหี้ย
เสี่ยว
ได้ดิ
เฮ้ยทุกคนจะบอกเรื่องคนจะบอกมันให้มันรู้เองเว้ย
ขายเฮียอะไรดีวะ พี่เจมส์
ทุกคนเงียบ
ฮะ
มีหัวธุรกิจเปล่าผมกะจะขายของออนไลน์ว่ะขายอะไรดีวะ
อ่ะพี่ก็ขายของออนไลน์อยู่
โอ้ย
ขายอะไร
ตัวตีตัวตีตัว
ฮะ
บอก
ช่วย
ตีตัว
อย่าบอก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 
เขาขาย
ขายอะไร
เฮีย
เฮ้ยตัว
ตีตีตี
R ตัว R ตัว R
นี่นี่
R อ่ะตัว R ดิตัว R
นี่
ไอสัตว์ตัว R
ตัวตี
มึงก็พุ่งไปดิเออนั่นแหละ ชิบหายจบดิมึงเหยียบดิเอาไอ้ควายเอา
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยไม่โดนคุย
ขำว่า
เฮ้ยเด็กเฮ้ย
time over กันหมดพอเลิกบาย